คู่ต่อมานะครับคู่ที่3ของรายการนะ เพชรกันทัศน์ MU เดนปะทะกับ ฮัสสัน วาดานิราชนะฮะจากอิหร่านนะครับ สำหรับข้อมูลของนักชกทั้งสองฝ่ายก็ตามที่เห็นนี่เลยนะครับก็เป็น มวยรอบ Global House 8 Man Tournament นะครับ ก็ชกกันในกติกา3ยกยกละ3นาทีนะครับ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่1นะครับจังหวะนี้ฮัสซันออกหมัดซ้ายไปก่อนโดนทางเพชรกันทันนะเตะซ้ายมาฮัสซันหมัดขวาไปและจังหวะนี้เพชรกันทันนะเตะซ้ายไปนะโอ้โห และจังหวะนี้นะเตะซ้ายนะของเพชรกันทันนะ และจังหวะนี้นะฮัสซันนะจะออกหมัดเข้ามาโดนเตะซ้ายอีกแล้วนะ และจังหวะนี้นะโอ้โหทางฮัสซันนะถีบยอดหน้าเข้าไปโดนทางเพชรกันทันนะเตะ เจาะยางเข้ามานะในช็อตนี้ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่2นะครับจังหวะนี้คุกวงในใส่กันนะโอ้โหเพชรกันทันนะแทงเข่าซ้ายเข้าไปนะ นี่นะแล้วจะเป็นจังหวะแรกแทงเข่ากันไปเข่าซ้ายของเพชรกันทันนะเข่าขวาของฮัสซันชนกันแลกกันไปนี่นะเข่าซ้ายชนกับเข่าซ้าย โอ้โห ก็เป็นจังหวะคุกวงในซะส่วนใหญ่นะในยกนี้แทงเข่าแลกกันไปและจังหวะนี้เปิดหมัดใช่ไหมแถบแทงเข่าอีกทีหนึ่งนะสำหรับเพชรกันทัศน์นะนี่นะแทงซ้ายเข้าไปนะ โอ้โห เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่3นะครับจังหวะนี้ฮัสซันเปิดหมัดขึ้นมาใส่หน้าก่อนเลยนะเตะสูงขึ้นมาไม่โดนนะครับผมในช็อตนี้ และจังหวะนี้ต่อยตะลำตัวขึ้นหน้าของฮัสซันโดนทางเพชร กันทัศน์นะแทงเข่าเข้ามาและจังหวะนี้จะเตะใช่ไหมโดนเพชรกันทัศน์เตะสวนมานะจังหวะนี้จะต่อยเข้ามาใช่ไหมโดนเตะซ้ายเข้าไปของเพชรกันทัศน์นะครับสำหรับฮัสซัน แล้วก็จังหวะนี้คุกวงในใส่กันนะครับแทงเข่าแลกกันไป และจังหวะนี้นะเพชรกันทัศน์เตะซ้ายไปหนึ่งทีนะ และจังหวะนี้นะครับคุกวงในนะแทงเข่าขวาเข้าไปนะสำหรับเพชรกันทัศน์นะฮะ แล้วก็โดนฮัสซันจับบิดตัวติดเชือกไปและจังหวะนี้โดนถีบนะจังหวะนี้เพชรกันทัศน์ถีบเข้าไปนะโอ้โห สำหรับคู่นี้นะครับผมก็ไปทางฝั่งสีแดงนะครับ เพชรกันทัศน์ MU เด่นนะครับที่เอาชนะคะแนนไปได้นะครับยินดีด้วยนะครับก็ไปรอเป็นคนแรกเลยนะครับ ในคู่ที่9นะครับ